ดู วิ่งสามเที่ยวสี่เที่ยวข้าวก็ไม่ได้กิน ได้มากินเนี่ยนะ ดูว่าคนก็หิวหิวเด้อ อืม อืมใช่หรอก อุ้ยที่ไหนเนี่ย อือ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอะ ดูอ่ะ อืม นู้นไกลๆนู่นบ้านใครนู้น เห็นแต่รถสีเหลืองๆนู่น โอ้ย ขับดีๆ อืม ข้าวก็จะกินเอา ดูอ่ะ อืมวิวสวยมากเลยอ่ะ นี่เราอยู่ในมุมสูงนะตอนนี้ เราอยู่ในที่สูงแหละเราอยู่บนรถพ่วงเหรอ ดู ดูช่างเอี๋ยวครับ โอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ย ขับดีดี อืม เดี๋ยวไปรถก่อน เรามาตามไปดูว่า ช่างเอี๋ยว ทำอะไร โอ้ข้าวโพดเป็นฝักแล้วนี่ เอาไปต้มได้เลยนี่ข้าวโพดข้าวโพดก็เป็นแล้วโอ้โหมีฝักแล้วด้วยเนี่ย ดูพี่เอื้องกับเสี่ยตี๋ จะทำอะไรดูช่างเอี๋ยวก็มาป่วน จะปลูกเกิดไหมน่ะช่างเอี๋ยวน่ะ
ไม่
ฮะ
อันนี้ค่าปลูกทั้งหมดนี้เลยบอก
ให้ขุดดินให้ ไม่ก็แยกต้นก็ได้ เอามาปลูกไว้ให้มันเป็นเมล็ด
เช่นยาหม่องใช่ไหมครับ
ไว้อะไรแบบเวลาเนี้ยมันจะได้เกิด ช่างเอี๋ยว
ฮะ
นี่รู้ไหมว่าพี่จะให้ปลูกมะเขืออะไร มันเหมาะกับช่างเอี๋ยวมากเลย รู้ไหมว่าพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรเนี่ย
มะเขือตอแหล
นุ
อ้าวก็มันพันธุ์ของมันจริงๆมันไม่ได้ด่าช่างเอี๋ยวนะเนี่ย มันเป็นลูกกลมๆสีขาวๆอ่ะ กลมๆสีขาวๆอ่ะเขาเรียกว่ามะเขือตอแหล
โอ้ตัวเลย
จริงอร่อยมากเลยพี่ชอบ
ทำไมทำไมรู้ว่าอร่อย
มันกรอบไง
โอ้กรอบ
ลูกเล็กๆสีขาวนั่นแหละ
อืม
รู้จักไหมเคยกินเปล่า ถ้าไม่เคยกินอ่ะไปซื้อตลาดนะ
ช่างเอี๋ยวโดนอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่ค้า พูดไปบอกแม่ค้าว่าแม่ค้ามีมะเขือไหมแล้วก็เว้นวรรคยาวๆนะแล้วพอแม่ค้าบอกตอแหล
อืม อ๋อ
เออ
แม่ค้าแม่ค้าซื้อมะเขือหน่อย
อ่าแล้วก็เว้นวรรคปุ๊บพอแม่ค้า แม่
ตอแหล ไม่ไม่แม่ค้า
พอแม่ค้าบอกว่ามีไหมแม่ค้ามีมะเขือไหมมีตอแหล
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะเออรับรองได้แน่
อ๋อ มี ตอแหลได้อะไร
กำปั้นแม่ค้า
รู้ ลองดี
ดูเบื้องหลังกันดูเขาใช่ไหม ดูเศรษฐี อุ้มไว้อุ้ยดูดิข้าวก็สวยมากเลย เอฟ ซี อันนี้เป็นบริเวณทุ่งนาบ้านพี่เอื้องกับเสี่ยตี๋นะคะ โอ้ยสระน้ำก็ดูดิสวยมาก ก็ช่างเอี๋ยวกำลัง กำลังมาช่วยนะคะช่วยพี่เอื้อง ช่วยพี่เอื้องปลูกปลูกต้นไม้ดูดูกัน โอเค
อันนั้นอะไรชะอมหมด ตรงนั้นแหละ
นี่เราก็เอารถพ่วงมานะคะ
เอาเป็นช่องมาเลย
โอ้ยสวยมากอันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ไม่ฝั่งนู้นไม่ต้อง ชะอมมาฝั่งนี้พอ
ไป
ชะอมกี่ต้น
ดีบรรยากาศแบบ อืม
มานี่
พระอาทิตย์กำลังจะตก
เป็นคนไม่มีค่าก็ต้องปลูกผ้าเนี่ยแหละ
<coughs> ดูน้ำ เอฟ ซี ดูน้ำใสมากเลยใสแค่ไหน
เจอกำแพงมันจะ
สุดยอด
มันได้อยู่
ปลูกให้ห่างๆ
ห่างทำไมล่ะขาดความอบอุ่น
เวลามันรากมันไปโดนกำแพง
นี่ เรามาดูนุ่นเขาทำอะไรกันเด้อ
มันก็ย้ายย้ายออกมานี่
นั่นแหละไล่ปลูกให้หมดเลยช่างยอเอาให้หมดนี่เลย
เออไปตรงนั้นอีกเนี่ย
นู่นน่ะอีก สามสิบต้นนู่นน่ะเยอะเลย
มะเขืออีกเป็นร้อยๆต้น
มะเขืออีก
ไป
ตะไคร้อีกเยอะแยะเลย
ไงใช้ก็ใช้
ไปเอ้า
ฮะ
จะทำไม่ทำเนี่ย
ใช้อะไรกันนักกันหนาเรา
เอา
เหนื่อยเป็นเหมือนกันนี่
อะไรปลูกแค่ชะอมรวงเดียวเนี่ยนะเหนื่อย
ไม่รู้แล้ว
เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะ
เอา อะไรจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวก็ เอาห่วงยางไปเลยถ้าอยากเล่นน้ำก็ไม่บอกเอา ไป เลย ดูน้ำใสมากเลยตัวเองอยากเล่นว่ะดูน้ำใสอ่ะ ไม่ปะไม่เอา ดูช่างเอี๋ยวเล่นน้ำแล้วอ่ะโอ๊ยใช้แค่นี้ก็ไม่ได้ไปเลยไปปลูกต่อเลยปลูกต่อแต่เอี๋ยวเลยเออ
ถูกเหรอ อ้าวเกินไปพุ่นนะอ้าวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมาช่วยกันดิ
ช่วยไรผมเล่นน้ำสบายใจเฉิบ
เกินไปพุ่นนะ